คำนำ เมื่อธรรมสภาได้จัดพิมพ์ วิเคราะห์คำสอนฮวงโปภาคหนึ่ง ออกมาเผยแพร่ ปรากฏว่ามีผู้สนใจติดตามอ่านกันมากพอสมควร แม้ว่าจะอยู่ในยุคที่สังคมได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว หลังจากวิเคราะห์คำสอนฮวงโปภาคหนึ่ง ได้ถูกพิมพ์ออกเผยแพร่แล้ว ก็มีผู้ถามอยู่บ่อยๆ ว่าวิเคราะห์คำสอนฮวงโปภาคสอง จะพิมพ์ออกมาเผยแพร่เมื่อไหร่ ผู้เขียนก็มักจะให้คำตอบไปว่า อีกไม่นานก็จะพิมพ์ออกมา และตอนนี้ก็ได้พิมพ์ออกมาแล้ว ก็คือเล่มที่อยู่ในมือของท่านผู้อ่านนี่เอง คำสอนฮวงโปที่ท่านอาจารย์พุทธทาสแปลออกมานั้น ข้อความแต่ละตอนมีความหมายที่ลึกซึ้งและรัดกุม จะยกออกมาเป็นตัวอย่างสักบทหนึ่งดังนี้ คนธรรมดาสามัญมองดูแต่สิ่งแวดล้อมรอบตัวเขา พร้อมกันนั้น พวกผู้ปฏิบัติฝ่ายทางทางนี้ ก็มองดูไปยังจิต แต่ธรรมที่แท้จริงนั้น คือไม่ใส่ใจมันเลยทั้งสองอย่าง จะเห็นได้ว่า แม้เป็นบทสั้นๆ แต่ก็อมความหมายไว้ทั้งหมด ท่านสอนให้วางภายนอก วางภายใน ครั้นไม่ยึดติดทั้งภายนอกและภายใน จิตใจก็ว่างสุญญตา และนั่นแหละคือธรรมที่แท้จริง โดยพระคัมภีรญาณ อภิปัญโญ วัดป่าสุญญตา กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอกราบนมัสการขอบพระคุณ พระอาจารย์คัมภีรญาณ อภิปัญโญเป็นอย่างสูง ที่เมตตามอบให้ธรรมสภา และสถาบันบรรลือธรรม จัดพิมพ์เผยแผ่แก่สาธารณชน เพื่อการเจริญแพร่หลายแห่งธรรม และความเจริญงอกงามแห่งปัญญา จงบังเกิดแก่สาธุชนโดยทั่วหน้าเทอญ กราบขอบพระคุณค่ะ เนื้อแท้ดั้งเดิมของพุทธะ คำสอนท่านฮวงโป ตอนที่ หนึ่งร้อยสองทับหนึ่ง หน้า สามสิบเจ็ด จะนำมาเขียนสักสองประโยคดังนี้ ประโยคที่หนึ่ง นักศึกษาเรื่องทางทางนี้แทบทั้งหมด รู้แจ้งโดยทางธรรมะ ซึ่งสอนกันเป็นคำพูด ไม่ใช่โดยทางธรรมะที่เห็นได้ด้วยใจ คำว่าทางทางนี้ หมายถึงสภาวะที่ยังเป็นปุถุชน ยังไม่เห็นแจ้งต่อจิตหนึ่ง ตรงกันข้าม ท่านมักใช้คำว่าทางทางโน้น หมายถึงสภาวะจิตหนึ่ง หรือความว่างสุญญตา มีผู้กล่าวว่าจิตหนึ่งต้องไม่มีทางทางนี้ ไม่มีทางทางโน้น ขอแก้ว่าสภาวะที่ไม่มีทางทางนี้ ไม่มีทางทางโน้นนั่นแหละ คือทางทางโน้นหรือจิตหนึ่ง ท่านชี้ให้เห็นว่าผู้ที่เป็นนักศึกษาเรื่องทางทางนี้ เข้าใจธรรมะด้วยวิธีสอนกันเป็นคำพูด แต่ไม่ได้เห็นแจ้งด้วยใจจริงๆ จะพูดกันเป็นปุคลาธิฐานก็ได้ว่า ถูกปีศาจแปลงร่างมาเป็นพุทธะ แล้วจับคนโง่กินเป็นอาหาร ประโยคที่สอง แม้ว่าพวกเขาจะได้ทำความภาคเพียรมาแล้ว เป็นกับกับไม่ขาดสายเขาก็จะไม่เป็นผู้ที่กลมกลืนกันได้ กับเนื้อแท้ดั้งเดิมของพุทธะ คำว่าเนื้อแท้ดั้งเดิมของพุทธะ หมายถึงจิตหนึ่งนั่นเอง สมมุติมีผู้ค้านมาว่า สัจธรรมที่แท้จริง ไม่มีจิตหนึ่ง เพราะถ้ามีหนึ่งก็ต้องมีสอง ซึ่งลักษณะของคติทวินิยม คือยึดติดในสิ่งที่เป็นคู่ เช่นมีมืดก็ต้องมีสว่าง มีเบื้องต้นก็ต้องมีเบื้องปลาย มีหนึ่งก็ต้องมีสอง เป็นต้น ขอแก้ว่า ภาวะที่ไม่มีหนึ่งไม่มีสองนั่นแหละ เรียกว่าจิตหนึ่ง ซึ่งเป็นเนื้อแท้ดั้งเดิมของพุทธะ ท่านกล่าวว่า แม้ทำความเพียรนานเป็นกับกับ เขาก็ย่อมไม่เห็นแจ้ง ต่อเนื้อแท้ดั้งเดิมของพุทธะ เมื่อใดเลิกการทำอะไรทั้งหมดเมื่อนั้นย่อมกลมกลืนกับเนื้อแท้ดั้งเดิมทันที วันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ความสว่างที่แท้จริง คำสอนท่านฮวงโป ตอนที่ หนึ่งร้อยสองทับสอง หน้า สามสิบเจ็ด ขอนำมาเขียนสองประโยคดังนี้ ประโยคที่หนึ่ง พวกที่ไม่รู้แจ้งเห็นแจ้ง จากภายในจิตของตนเอง ได้แต่ฟังธรรมซึ่งสอนกัน ด้วยคำพูดนั้น สร้างแสงสว่างให้จิตเอาเอง และไปเห็นความสำคัญอยู่ที่คำสอนท่านกล่าวว่าพวกที่ไม่เห็นแจ้งต่อจิตเดิมแท้ และไม่ตั้งใจในการฝึกฝน เพื่อความเห็นแจ้งด้วย แต่ไปให้ความสำคัญกับธรรมะที่สอนกันด้วยคำพูด ทั้งยังสร้างแสงสว่างให้กับจิตตนเองอีกต่างหาก ถ้าอย่างนี้เป็นการยากที่จะเห็นแจ้งจิตเดิมแท้ได้ ประโยคที่สอง ดังนั้นเขาจึงมัวแต่ก้าวไปทีละขั้นทีละขั้นโดยไม่ประสีประสาต่อจิตเดิมแท้ของตนเองเลย จิตเดิมแท้หรือจิตหนึ่งไม่มีขั้น สิ่งที่เรียกว่าขั้นขั้นเป็นเพียงความคิดปรุงแต่งเท่านั้น มิได้มีอยู่จริง มัวแต่ไปหลงติดอยู่กับความเป็นขั้น จึงไม่ว่างสักที ที่ว่าสร้างแสงสว่าง ก็คือสร้างความคิดปรุงแต่งอีกชนิดหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสก็ได้เป็นกิเลสในชั้นละเอียด จิตเดิมแท้นั่นแหละ สว่างอย่างแท้จริง วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด